เดี๋ยววันนี้นะคะจะพาลูกค้ามาดูรีวิวการติดตั้งเข็มเกลียวเหล็กของไทยยูโรสตีลกันนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่หน้างานนะคะ ย่านบางแคกรุงเทพมหานครนะคะ เดี๋ยวพาไปดูด้านในกันเลยค่ะมาค่ะ อย่างเข็มเกลียวเหล็กที่เรามาติดตั้งวันนี้นะคะ ก็จะขนาด แปดสิบเก้า มิลนะคะ ความยาวอยู่ที่ สอง เมตรนะคะจำนวน สี่ ต้นนะคะ นี่ ตอนนี้นะคะ ช่างของเราก็กำลังติดตั้งกันอยู่นะคะ และทางเรานะคะยังมีช่างผู้ชำนาญการคอยให้บริการลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ รับรองเลยว่างานออกมามืออาชีพอย่างแน่นอนค่ะ และนี่นะคะก็คือเบื้องหลังการติดตั้งเข็มเกลียวเหล็กของไทยยูโรสตีลของเรานะคะ หากคุณลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหาเข็มเกลียวเหล็กนะคะ ที่จะไปต่อเติมครัวหลังบ้านหรือว่าโรงจอดรถนะคะ ขอแนะนำเป็นของเราเลยนะคะ สินค้าของเรานะคะ มีพร้อมส่งนะคะ และยังมีช่างผู้ชำนาญการคอยให้บริการลูกค้าทุกท่านค่ะ สามารถทักมาได้เลยนะคะอืม